รับตัวทุกอย่าง ที่ปรับตัวยากเนี่ยนั่งพับเพียบ ท่านอาจารย์เคยทำโยคะตั้งแต่วัยรุ่นเคยไปอยู่อินเดียเหมือนโยคีนั่ง ขัดสมาธิเพชรได้เลย นึกว่ามาอยู่วัดไม่มีปัญหาแต่ผมมันเจออิริยาบถนี่โอแพ้เลยนะ มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้มันใช่ไหมมันเอียงเอียง มันรู้สึกไม่ธรรมชาติไม่ปกติ แล้วสมัยก่อนนี่ที่วัดป่าพง นั่งกับพื้นคอนกรีตนะ แล้วฟังเทศครูบาอาจารย์มีข้อบังคับว่า ต้องนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิไม่ได้ถ้านั่งขัดสมาธิโดนดุอย่างแรงเลย แล้วสำหรับเรามาใหม่ๆในฟังเทศ2 ชั่วโมงก็มี3 ชั่วโมงก็มีนั่งพับเพียบที่แรกก็สู้สู้สู้ปลักนี่กลับไปกลับมาอย่างนี้ดูนาฬิกาโอ้ทำไมมันเวลามันผ่านช้าจังเลย แต่ในที่สุดเราก็ได้นะ ในทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็ทรมานเหมือนกัน ใช่ไหมนางเทวบุตร ทุกอย่างเลยต้องปรับตัวแต่ยินดีปรับตัว ภูมิใจว่าอยู่ตรงนี้และเขาเชื่อว่า ผมทนได้ ยากไหมยากทนได้ไหมทนได้ทนได้ทนได้